ลุ้นลุ้นโอ้ คุณอ่ะพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นปลาลูกคอกอีหยังนี่ อีหยังพี่น้องผม โอ้ อีหยังส้น โอ้ยโอ้ สวัสดีครับพ้อกันแล้วกับคนบ้านป่าพี่น้องผมเมื่อนี้ บรรยากาศแรงๆนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่งานประจำพี่น้องผมเมื่อนี้คนบ้านป่าเลิกงานคำจักน้อยครับ คำกะมาคือเก่าหล่ะพี่น้องผมพาพี่พาน้องเข้ามาใส่ตุ้มกุ้งนะครับมื่อนี้ หกหลังคือเก่าคือเดิมนะครับคุณพี่น้อง ตะเว้นนะครับ ที่ตกดินไปแล้วคุณเห็นบ่ ตะเว้นที่รับค่อยลงตำลงรับผู้ไปแล้วพี่น้องผม พูนครับ เนาะมื่อนี้คนบ้านป่าเลิกการเลิกงานคำน้อยหนึ่งไปพี่น้องผม เดี๋ยวมันจะคำที่มืดก่อนเนาะครับเนาะไปครับ คำแล้วคำแล้วพี่น้องเลย มื่อนี้คนบ้านป่าออกมาคำมามืดน้อยหนึ่งนะครับ เรื่องงานคำพี่น้องผมมื่อนี้คำกำมาคือเก่าครับ เอา ครั้งแรกก็ลงมานี่ละ พี่น้องเลย หาอยู่หากินแบบคนบ้านป่าเนาะครับเนาะ อืม เอา โอ้น้ำมันแห้งลงหลายตัวนี้ ใส่ไว้นี่ละพี่น้องเลย มันปลากระทิบปกไว้จากน้อยเนาะครับเนาะ บกไว้บังไว้จากน้อยนะครับ เนี่ย เอามันมัน ไปครับ เอ้ยหลังที่สองพี่น้องเอ้ย หลังที่สองคนมันปลาเสียวลงไปแจนี่แหละครับนี่ ไปกันแบบรวดเร็วเลยพี่น้องมื้อนี้ มาคำครับ <laughs> ยุ่งยากน้ำภารกิจหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ เอา คำกับพระพี่พระน้องเข้ามาคือเก่าหันละครับ สำหรับคนบ้านป่ามักเลาะมักลุยอยู่แล้วพี่น้องบ่ได้หยุดบ่ได้ย่อนหรอก เนาะการหาอยู่หากินนี่ ไว้ใจรถครับไว้ใจคนบ้านป่ารถนะครับ เนี่ย อือ อือ เอาเรียบร้อยดี เอาไม้ติ่งไว้จังน้อย โอ้ย โอ้คนบ้านป่าเสี่ยวงามไม่ปลุกไว้จังน้อยเด้อครับเด้อ มันเป็นสูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะ เนี่ย อืม ปลุกไว้จังน้อยนะครับ สำหรับสูตรคนบ้านป่าหั่นนะ อืม เอา มันมัน ไปหลังต่อไปครับ เออหลังที่สามพี่น้องเอ้ย หลังที่สามครับ คนบ้านป่าเขียวลงจิบไปแจนี่ละ หมูงามๆคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ้ย ที่มาคำมามืดมาเตเว่นปานใดก็ได้ เนี่ย กดออกจักหน่อยนะครับกดออกจักหน่อย อืม <coughs> โอ้ นกกำลังที่กลับห้างพี่น้องเอ้ย พวกนกพวกกากำลังที่กลับห้างเอาใจไว้นี่ล่ะมันมันเด้อ อืม เอา หาอยู่หากินกันไปละพี่น้องเอ้ย โอ้ยเศร้าขี้ยามาพกไว้จักหน้อยก่อน เนี่ย อ่ะ เรียบร้อยดีพี่น้อง มันมันครับตามแบบฉบับคนบ้านป่าหลับไปครับผม เอา สมชื่อว่ามาคำมาเมิดเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออ ใส่ไว้หมองเป็นแปลนนี่ละอันนี้ เอา มันมันเด้อ อืม เอา จุ่มลงไว้มองเป็นแปลนนี่ละเบ้อ คนบ้านป่าหาน ใบไม้มาบังจังน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เนี่ย อืม ปลูกไว้บังไว้เพราะมันเป็นโฮมเป็นเงาจังน้อยเนาะครับเนาะ เอามันมัน ไปพี่น้องหลังต่อไปครับ เออครับพี่น้องผม อันนี้เอาลงไปนี่ละ ลงสวยๆงามๆเนาะครับเนาะ ตะเว้นกับเขาทำเขาหู้ไปแล้วพี่น้อง <laughs> คำนี้จากคนบ้านป่าเบิดแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ออกจากหน่อยก่อนโอ้ น้ำมันแห้งลงตัวนี้ กวดออกจากหน่อยเนาะครับเนาะ กวดออกให้มันเปลี่ยนจากหน่อยนะครับ อืม คนบ้านป่ากันยุ่งยากน้ำภารกิจหน้าที่พี่น้องเอ้ย เลิกการเลิกงานคำครับมื้อนี้ก็ได้ เอา คำทำใดก็ออกมาโอ้คือเก่าหันละ เอามันมัน ไปไปใส่หลังสุดท้ายน้ำกันครับพี่น้องมาดิ เออหลังสุดท้ายน้ำกันพี่น้องเอ้ยโอ้ คำคักมื่นคักแล้วเด้อ นี่ละคนบ้านป่าเสี่ยวลงยัดไปป่านี่ละ เอาหญ้าออกจากน้อยก่อนครับ เลือกบัวมองนี่ บ้านป่าควรเอาหญ้าออกจากน้อยก่อน แปลงมองมันดีๆตัวพี่น้องเลย เนี่ย อืม เอามันมัน เตาบ่เอาเด้อเตาบ่เอาเด้อ เมื่อกี้ยาปกไว้คือเก่าหั่นละพี่น้องสูตรคนบ้านป่านะครับ เนี่ย สูตรไผสูตรมันนะครับการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ของคนบ้านป่าก็ขี้ยาเนี่ยปลุกไว้ตลอดนะครับ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปครับไป อ๋อคนบ้านป่าก็ใส่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องผมหกหลังนะครับ วันนี้เลิกการเลิกงานคำพี่น้อง <laughs> เฝ้ามานะครับเนื่องจากว่าไม้นี่นะครับ มันอยู่ไกลบ้านคนบ้านป่าพี่น้องผมเลิกงานมาแล้วก็ได้ตุ้มได้เฮียแล้วก็มาเลยนะครับสำหรับหัว อาหารมื้อนี้คนบ้านป่าเอาหัวอาหารเองใส่นะครับ หัวอาหารเองหูกันเนาะพี่น้องเนาะ ของที่คนบ้านป่าเฮ็ดเตรียมไว้แมวมาลอยกินเบิดพี่น้องผม เอาคนบ้านป่าใส่มือแรงมือนี้นะครับผู้ละมือแรงมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เลือกการเลือกงานคนบ้านป่าที่พามาติดตามยามรุ่นน้ำกันใส่ขามมือขามขึ้นเลย เนื่องจากว่าหมายนี่มันอยู่ไกลบ้านคนบ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะเอาใส่ขามมือขามขึ้นก็บ่เป็นหยังหรอกไปพี่น้องมือแรงมืออื่นมาติดตามยามรุ่นน้ำกันคนบ้านป่าเมื่อบ้านคนครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักหักแพงยามแรงๆอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเมื่อวานนี้คนบ้านป่าพามาใส่ตุ่มกุ้งถิ่มไว้หกหลังใส่ขามมือขามคืนคือเก่านะครับเนาะเนื่องจากว่าหมายนี้นะครับมัน อยู่ห่างไกลกับโรงงานคนบ้านป่าเนาะครับเนาะเอ้าบ่เป็นหยังใส่ขามมือขามคืนก็ได้ยามแรงๆค่อยมาเบิ่งมายามเอาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอ้าวันนี้ได้เวลาไปติดยามยามรุ่นน้ำกันแล้วพี่น้องผมว่ามันสิโชคสิหมานบ่เนาะครับเนาะไปครับผม เขียดตาโม่พี่น้องผม เขียดโม่เกาหลีครับ โอ้ คุณ บนนี้อีกต่างหากนะ ไปแล้ว มาครับมารุ่นหลังแรกน้ำกัน หลังนี้คนบ้านป่าใส่เป็นหลังจุดท้ายแต่ที่ผ้าเบิงเป็นหลังแรกนะครับเด้อ โอ้คนบ้านป่าลืมบอกนะครับ เหยื่อที่คนบ้านป่า เคยใส่ทุกครั้งที่มันกุ้งเขาหลายๆนะคนบ้านป่าเฮ็ดเตรียมไว้แล้วแมวมาลักกินนะครับ คนบ้านป่าก็เลยฉุกเฉินเมื่อวานนี้คำพร้อมคนบ้านป่าก็เลยได้อาหารเองมาใส่พี่น้อง อาหารเองรู้กันเนาะครับเนาะ <laughs> เอ้ามันสิหมานคือเหยื่อสูตรคนบ้านป่าเฮ็ดบ่ คนบ้านป่าก็เหลียวบ่เห็นหยังแล้วได้อาหารเองใส่เลยครับมา หลังแรกมาลุ้นน้ำกันครับหลังแรก เอาอยู่ใส่ละบัดนี้ เออ หมานเด้ออาหารเอง หมานไหมหมานไหม โอ้ย ได้การพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้การได้การ โอ้คนบ้านป่าว่าจิบ่หมานหมานอยู่ตัวนี้อาหารเองก็ได้ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พุ่น อะญะคือเก่าเหียหยังก็ได้ ไปไปไป ไปรุ่นหลังที่สองน้ำกันครับ มาครับมาลุ้นหลังที่สองน้ำกันพี่น้องเอ้ย หลังที่สองใส่ลงไว้นี่แหละครับเนี่ย โอ้ มันบ่มันมันบ่มัน มัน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  เป็นจังไดเป็นจังไดลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาซอยกันครับพี่ เป็นได้ครับเจอเหยื่อสูตรเด็ดคนบ้านป่ากับไปเองเอง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย หลังนี้บาเมนโลหนึ่งบุญละครับเนี่ย พูดอ่ะ อุ้ย เอา อีหยังเอาบัไดแท้เตามาเข่าน้ำพี่น้อง <laughs> โอ้ ว่ามันขึ้นหนักแท้สนอกเบิ้ง อืม พูด ว่ามันขึ้นหนักแท้สนอกพี่น้องเลย พี่ <laughs> เอาบ่เอาไปป่นอยู่บ่ในพี่น้องผม เอ้ยตัวเต่าหลังตุงเนี่ยเบิ่งดูเลขออกยังนี่ เอาเอาเอา ทักทาย เอฟ ซี เด้ทักทาย เอฟ ซี ที่รักหักแพงเด้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันนะ เอ้ย เอา อันนี้คนบ้านป่าบ่เอาเด้อครับเด้อ ไป เอาไอ้เนี่ยคือเก่าของเราพี่น้องเลย พี่ โอ้ ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่ เหยื่อฉุกเฉินนะครับไปพี่น้องหลังต่อไปครับ นะมารุ่นหลังเต้ห่มไม้น้ำกันพี่น้องผม โอ้ยเหยื่อฉุกเฉินกับหมานคือกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านป่าละฟ้าวหมู่บ้านนี่ เฮ็ดเงี้ยถึงใบแมวก็มาลักกินซะ เดี๋ยวเห็นอาหารเองก็จัดให้ซะ เอาหมานบ่ เอามันหมานหลังนี้ก็ได้ สองหลังหมานมาแล้วเป็นจังไดนี่ โอ้ หลังนี้บางพี่น้องเลย หลังนี้บ่ค่อยปานใดครับ สงสัยว่าหมองนี้บ่มัก บ่มักเองเนาะครับเนาะ สงสัยหมองนี้บ่มักเองนะครับ มีแต่หวกเขามาสองตัวพี่น้องหวก บางนู่นนี่ โอ้ยตัวบักไงครับหวกเป็นตะอ่อนซ้อนขนาดพี่น้องเลย พูดนะ โอ้ย ปวดโพ่ครับเป็นหวกอีหยังนี่ ไป นี่เขาน้อยนึงครับ เขาน้อยเดียวโอ้ สงสัยบ่ค่อยมักเองเนาะแก่นี่เนาะพี่น้องไปไปหลังต่อไปครับ มามารุ่นหลังนี่น้ำกันพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดมันเป็นจังได คุณมันป้าเอาไม้ติ่งไว้อย่างดีย่านมันลอยหนีพี่น้อง อือ หมานบ่ นักตึกคึกบ่ นักตึกคึกบ่โอ้ ได้การหลังนี้นะพี่น้องเอ้ย อืม คุณ โอ้ ได้การได้การ นักตึกคึกคือเก่า อุ้ย คุณพี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวังครับ แต่ว่าหลังบางหนึ่งหันบางไปหน่อยครับ <laughs> เนาะเอาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินกับธรรมชาติได้หน่อยได้หลายคนบ้านป่าก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าของมันอยู่ตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ ไปครับไป มามารุ่นหลังนี้น้ำกันพี่น้องครับ อู้อู้อู้ โอ้ยปลาลูกคอกอีหยังเนาะนี่เนาะ อืม เดี๋ยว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  มันเป็นลูกคอกอีหยังพี่น้องผม เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำกันครับ คุณอ่ะพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นปลาลูกคอกอีหยังนี่ โอ้ยบักหลายหนึงครับ แม่มันอยู่ไสนี่ ลูกคอกหรืออีหวกนี่พี่น้องผมนี่ อ้าถู หมูร้อยหมูพันหมูละครับนี่นะ คุณอ่ะ โอ้เป็นก้อนดำจะลืบคืบเลยคุณอ่ะ อ้าถู เอาเอาเอาปล่อยมันไปปล่อยมันไปพี่น้องผม ไปแล้วครับคุณอ่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนไปคุณอ่ะจักแมนลูกคอกอีหยังจักแมนไปใส่ แม่มันอยู่ในตุ่มนี่บ่พี่น้องผม <laughs> อ่ะ มาลุ้นน้ำกันมันมันบนหลังนี่ มันหมานไหม เอาเอาอีหยังอีหยังพี่น้องผม เอา อีหยังส้น โอ้ยเอา เอาแล้วเอาแล้ว อย่าเด้ออย่าเด้อ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว โอ้ย นี่บ่ปลาลูกคอกนี่บ่พี่น้องผม ฮะ หรือว่าจังไหนครับนี่ นี่บ่แม่มันน่ะ พี่น้อง นี่แม่นแม่มันบ่ครับนี่หรือคิดว่าจังไหนครับนี่ เดี๋ยวคนบ้านป่าใส่ความคิดเบิ่งก็ได้อครับเด้อ ปล่อยมันดีบ่นี่ ว่าลูกมันมาวนอยู่ตุ่มนี่ครับ เออเอาจังไดดีพี่น้องเอ้ย ไปใช้แล้วลูกมันน่ะ ตัวน้อยๆดำๆเนาะครับเนาะมันสิเลี้ยงลูกบ่ ปล่อยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาคนบ้านป่าสิปล่อยเด้อครับเด้อ คนบ้านป่าสิปล่อยมันไปนะครับ จากแมนลูกมันหรือบ่แมนคนบ้านป่าก็บ่รู้นะถามมันก็บ่ตอบนะครับ พอเห็นมันมาวนอยู่ตุ่มนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่เติบเด้อครับเด้อ คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวหนีมหนีม นี่บักใหญ่เลยครับ จับบ่หุ่มเลยครับหัวมันนะเนี่ย เห็นบ่ คนบ้านป่าเห็นมันวนๆอยู่นะครับ ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเป็นน้ำหาลูกมันเนาะครับเนาะ คันคนบ้านป่าบ่เห็นลูกคอกอยู่นี่คนบ้านป่าก็สิเอาอยู่นะครับ แต่นี่เห็นลูกคอกมันวนอยู่นี่พี่น้องเอา คนบ้านป่าปล่อยเด้อครับเด้อ ไปไปน้ำหาลูกหาเต้ามึงเด้อ ให้เขามาอีกซื้อมาเนี่ยไป ไป ไปแม่ ไปแม่ ไปแล้ว คนบ้านป่าคิดว่า น่าจะเป็นลูกคอกโอ้ยแมนแท้ๆนี่พี่น้องพี่ คนบ้านป่าปล่อยลงลงมาขึ้นขึ้นลงมานะครับเดี๋ยวคนบ้านป่าจะให้เบิ้งนะครับเด้อคุณครับไปแล้วไปแล้ว เห็นแม่มันไปวังนึงนี่ครับ เนี่ย แม่มันลอยเข้ามาวังนึงนี่พี่น้องเอ้ย คนบ้านป่าเห็นมันแตกออกมาจากในตุ่มนะกว่าที่ว่าแม่นลูกป่าลูกคอกนะพี่น้องผม เนี่ย มันหาก็ออกไม่นะครับ คุณ เอา ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อปีหน้าให้มันขยายพันธุ์ได้หลายตัวกว่าเก่าเนาะครับเนาะ ปล่อยเรียบร้อยพี่น้อง ไปแล้วครับพาลูกพาเต้าไปแล้วไปครับไปหลังต่อไปครับผม มามานุ่นหลังนี้น้ำกันพี่น้อง มีทุกรูปแบบนะครับสำหรับคนบ้านป่าพาลุย <laughs> พี่น้องทั้งเต่าทั้งปลาคอทั้งปลาลูกคอก ปล่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย มามาลุ้นหลังนี้น้ำกันครับ นักตึกคึกบ่หลังนี่ โอ้ โอ้ อีหยังอีกเติมบัดนี่ โอ้ย <laughs> อีหยังนี่ เต่าอีกแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าดิ้นอย่าดิ้น เนียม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  ดูดูดู เฮ้ย อันนี้เต่าเหลืองพี่น้องเอ้ย ตัวเหลืองเหลืองครับ เนี่ย เอาทักทาย เอฟ ซี สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ก่อน หุ่น เต่าเหลืองครับ เอาบ่เอาไปป่นบ่พี่น้องผม เนี่ย ไป โอ้ย เอาแต่กุ้งเนี่ยแหละคนบ้านป่าเอาแต่กุ้งหอยปูปลานะเอา หลังนี้ก็พอได้อยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวคนบ้านป่าเห็นหวกอยู่นี่จกหวกออกก่อนครับ จกเอาหวกออกก่อน อือ อยู่เสล่ะ เห็นหวกอยู่นี่ตัวหนึงอยู่ นี่หวกครับไปหวกก็บ่เอา เรียบร้อยครับหกหลังไปพี่น้องไปสรุปแต้มกันครับบัดนี้ มาครับบัดนี้มาสรุปแต้มสรุปโตกันพี่น้อง ว่ามันจะได้พอสองโลป่ะครับ คนบ้านป่ามาจุเทีย สองโลบ่ขาดครับผมมาเบิ่งเทนี่น้ำกันครับ <laughs> เหยื่อฉุกเฉินเหยื่อฉุกเฉิน เนี่ย เอา คนบ้านป่าที่เทให้เบิ่งจ้าจ้าเลยนะครับ เทลงไป ปึ๊บ อุ้ยใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ย คุณ จังๆนะครับลังเดียวนี่ก็ได้ อืม ยันลงให้เบิด นี่พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะครับเนาะ แบบฉบับคนบ้านป่าน่ะได้หน่อยได้หลายคนบ้านป่าก็ดีใจแล้วครับว่าแต่มันได้นะครับนี่หลังเดียวกับป่านนี้โอ้โลหนึ่งแล้วครับนี่ โอ้ยจังขนาดพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอ้หลังนี้ เข่าหน่อยเด้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่ะบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ มีหลังเข่าหน่อยหลังเข่าหลายสลับซับเปลี่ยนกันไป หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะครับเนาะ อือ เนี่ย พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย เอ้ย หลังนี้บัดนี้ โอ้ยหลังนี้ โอ้จังหลังนี้ก็ได้พี่น้องเลย จังบักสังเขาหลายๆเลยนี่ นะความสุขของคนบ้านป่าเนาะครับพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปพี่น้องเลย ตามบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ มีแต่ซื้อกับบ่ไหว เงินในถุงมีแต่ออกแต่ออกกับบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หามาเติมกับบ่ทันเด้ ผมว่า หากินไปน้ำครับ หากินแน่ซื้อแน่อันใดเขาหาบ่ได้เขาก็ต้องได้ซื้อ เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย อาญะคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่บ่แม่นเงียสูตรคนบ้านป่านะครับ คนบ้านป่ายืมเองมา <laughs> เบิดเลยบอกโอ้ยอีกหลังหนึ่งโยบ่ได้พี่ โอ้ยอันนี้ก็ขอดบักไงพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ยว่าแม่นเบิดแล้วว่าท่าน โอ้ยอันนี้เที่ยยากใช่ไหมนี่นะ อันนี้เที่ยยากเด้อพี่น้องเอ้ย ปองออกกระจักอยู่แจได้ อือ ทางออกอยู่ใส่มู่นี่ ออกมานี่บ่ อือ ออกมานี่บ่ เอาออกไป อือบ่ธรรมดาพี่น้องได้หลังนี่ก็ได้ บอกได้คำเดียวว่าอ่อนซ้อนนะครับอ่อนซ้อน บ่แม่นบักสองโลกว่าเราบอกโอ้เที่ยนี้บ่ผิดหวังอีหลี พี่น้องเอ้ยเพื่อนนี้ก็หนักๆคือกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำกันจ้าจ้าอีกเทื่อนึง หนักตึกคึกคือเก่าพี่น้องเอ้ย สองโลกว่าครับคนบ้านป่าคิดว่าบ่บ่หลุดสองโลกว่าแน่นอนครับ มา เบิ่งน้ำกันจ้าจ้าอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย เนี่ยผลงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งกุ้งทั้งปลา โอ้ย บ่หลุดแน่นอนครับสองโลครับ เต่าเข่าสองตัวปลาคอลูกคอเข่าตัวหนึ่งนะครับ จากมันคอกบ่คอกคนมาปลากับบ่รู้นะครับ ว่าเห็นลูกน้ำวนอยู่หันกสันนิษฐานเอาก็เลยปล่อยกลับคืนให้มันไปหาลูกหาเต้ามันเนาะพี่น้องเนาะ มันกุ้งอีหยังคือมันดำปี้ๆแท้บัดนี้ กินได้อยู่บ่บัดนี้ ฮะ ปล่อยปล่อยปล่อย ไป จมหมุนลงน้ำไปแล้ว เอาได้หลายคือเก่านะพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับหมายน้องเต่ามื้อนี้ นักเตือกคึกคือเก่าพี่น้องผมประมาณสองโลกว่านะครับ อันนี้ก็สิแบ่งให้น้องให้นุ่งไปกินน้ำนะครับครึ่งหนึ่งพี่น้อง คุณว่าเอาไปก้อยกินแรงมาท่านเอา
พอเดี๋ยวแล้วแรง
เออพอได้เลี้ยวแรงพออยู่พอกินเอาพี่น้องผม ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักหักแพงสู้ผู้ทุกคนนะครับเนาะเสียสละเวลาเข้ามา ให้กำลังใจคนบ้านป่าพี่น้องผมไปติดตามต่อพ่อกันไม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะว่าคนบ้านป่าที่พาไปเฮ็ดไปทำอีหยังอยู่ทางใดนั่น กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากคนบ้านป่านะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ไปก้อยกุ้งกินกันแซ่บๆวันนี้เฮ้า